ไม่ทรงค่าไม่ทรงปีพี่น้องๆไอ้ก็ไอ้เสผู้ปันแห้งข้าว Hsai Mork Hom โกโก้กูก้นค่ะเอาเมื่อในเป็นวันที่แปดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะในตอนในเตอ่อนปีพี่น้องๆเฮาค่ะมาถ่อมด้วยเงาลายที่ในเมืองโฮมตุ่มอีกนึงในค่ะเนาะว่าเจมเมื่อก่อนหันต่อถึงย่ำเหลวที่ในเมืองโฮมตุ่มในเกิดขึ้นอีหังเกิดอีหยังขึ้นในเนาะเฮาค่ะมาด้วยค่ะวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมเจ็ดในเป็นวันขอบขบโฮงฮอกึกปืนมุกจุ่มลูกเฮนยาย่าในค่ะว่า เมื่อวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั้นครบเต็มห้าสิบเก้าปีวันอันจุ่มซึกเนวินเต็กย่าปังในกลางใจจุ่มลูกเฮนจันจอมตากงสีเอาหมากลงปล่อยใส่ในจันจอมลูกไว้ในออ เมื่อปีหนึ่งเฮงเก้าปากหกสิบสองนั้นย้อนจุ่มหลงปองจึงใหม่อันเป็นจุ่มซึกเนวินยึดอำนาจมีลองเข้ากุมทิ้งจอมหมายมีลูกเฮนแหล ตำว่างหมายมีใหม่เสียวและเฮ็ดให้ลูกเฮียนอำหันใจแลมีปังในการใจอยู่สีในวันที่เจ็ดเลือนโทนเจ็ดหนึ่งเหงเก้าป่าหกสิบสองเข้าย่ำตามคำนั้นจุ่มซึกเนวิน อันเจ้าซึกหลง เจงลุนไหวมาเป็นจอมจึงโจแกบ อ่อนโหไว้นั่นนะคะเขาในว่างจันจอมตากุงสีปล่อยหมากกว้านน้ำตาแลยื้อกองหญ้า นะคะเนาะหญ้าที่ในจันจอมนั่นนะคะ ไว้นั่นวันที่แปดเดือนธันวาคมหนึ่งเฮงเก้าปากหกสิบสองข้าวย่ำกลางในห้าโมงในขึ้นเอาหมากลงปล่อยใส่ที่ห้องห่อลงมุกจุ่มลูกเฮนว่าในเกี่ยวกับเลยลองตั้งเป็นเจ้าไหนเกี่ยวกับเลยลองตั้งอันเป็นเจ้าในสี ฝ่ายตั้งหลงปองจึงซึกลาดว่าย้อนมุกจุ่มลูกเฮนมีลองเกี่ยวข้องจอมจุ่มลูกพื้นแหล่อองตีจั่นจอมเจ้าในก่อเป็นตีจุ่มลูกพื้นเขาเขาอยู่เศร้าไว้ว่าไหนสิฝ่ายหนึ่งตั้งหนึ่งก่อมือจอมซึกเนวินหมอกลัดคอความนั่นก็ลาดความตากว่าป้าว่าเคียวต่อเคียวตาต่อตาสิเตแกลิดปัญหากว่าว่าไหน ย้อนลองย่าปังในกลางใจนั่นเสียวและมีจุ่มลูกเฮียนลูกตายสิบหกก่อแลหมาดเจ็บแปดสิบหกก่อในเสตาก้นอันหันแต่เลยว่าก้นอันหันโตทบจอมในลองเปิงเป็นนั่นแต่ก็ว่าลูกเฮียนอันลูกตายกว่าย้อนลองหมากลงปอกนั่นเตมีนับโหปากในค่ะว่า ไว้สีเป็นปางสุกยุงวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมหนึ่งแห่งกปะหกสิบสองนั้นมายาวฝ่ายต้านจุ่มซึกในวินแหลจุ่มลูกเฮียนตื้นอ่ำมีลองอบโอ้งบงีกันสังยาวสิเฮ็ดให้เป็นมาปางในกลางใจหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เกี่ยวลองอู้ตาน ปางในกลางใจหนึ่งเก้าเจ็ดหก อันลูกเฮนอ่อนโหดตั้งเซ็งสีถึงมาปังในกลางใจหนึ่งเก้าแปดแปดนั้นจุ่มลงปองจึงมาสลาเนเว้นจังเลยตกกว่าวันไหนค่ะเกี่ยวกับไปลองปล่อยหมากหญ้าโฮงฮอกึกปืนหมกจุ่มลูกเฮนในเสียวและจอมซึกเนวินแลอ่องจี้อันเป็นภูเขาจุ่มของสีซึกกล่าวแน่กันมา กล่าวแน่กันกว่ามาลองตาฮับออกปนพรอยู่ในค่ะตาเตมุ่นเม ปกป้องคืนโฮงฮอกึกปืนหมกจุ่มลูกเฮนอันย่าหมากลงสีลูกก่อยกว่านั่นก็ได้หันตึกสืบคัดใจไว้ต่อถึงวันเมื่อในเนี่ยค่ะ อ๋อค่ะพี่น้องเฮาค่ะในก็เป็นเปิงเป็นมืออันป่นมาเนี่ยค่ะอ๋อพี่น้องเฮาค่ะฮับถอมยาวเป็นไว้จึงหือพองค่ะต่อถึงมือเลียวค่ะเนาะเงาลายมือเลียวในก็ถึงมาในปี สองแห่งเศร้าเอ็ดยาวในค่ะนะพี่น้องก้นเมืองห่มตุ่มค่ะเนาะหลายก็หลายก้นก็ยุ่มยำมองๆว่าโอ้วันเมืองเฮาแต่ก็ อ่าเตสายาขึ้นเยี่ยมเป็นส่งมาโยโย่ในขณะเมื่ออันยึดอำนาจใหม่ๆวันสองวันนั้นก็เป็นยังทางค่ะเนาะว่ามันเตเป็นลองหายห้าวแห้งห้าวแห้งเกิดขึ้นให้ในนั้นเนาะก็เพราะว่ามันเป็นปานใหม่ยาวเนี่ยค่ะก้อยกะว่า ลองเปิงเป็นมันก็ยังตึกเกิดขึ้นอยู่จึงหนังที่อันเฮาค่ะหันในข่าวในเงานั่นค่ะยาวในอ้อ ในตอนในค่ะเนาะข้าวซ้ำเดอ่อนพี่น้องค่ะกอดด้วยเทียงตอนนึงค่ะแค่พังแต่ก็เดย้อนเหนไว้แค่พังอันในก้อยค่ะนะเฮาค่ะเดกอดด้วยขึ้นเงาลายมือเหลียวนะคะในก็อยู่ดี เอ็น ยู จี เก็บศักดิ์ศรีหลักฐานตาเอาตั้งพิษซึกมานตีลุ่มตลา ไอ ซี ซี นะคะอ๋อ ตาเตเอาตั้งพิษซึกมานไลตีลุ่มตลากูเมืองเมือง ไอ ซี ซี นั่นลงบองจึง เอ็น ยู จี ตึกเก็บศักดิ์ศรีหลักฐานข้อมูลแลเตสืบเฮ็ดสร้างกว่าจ้อมหนังคักตอนนะคะ วันที่สี่เดือนธันวาคม วันอ่าย้อนนำค่ะวันที่สี่เดือนธันวาคมป่นมานั้นอยู่ที่ห้องการข่าวเมียนมาเนาตองถามอู้อ่องเมียวมิน พ้องหลงฝ่ายสุนและสุนเป็นก้นหลงปองจึงพ่อมุมเจอจาเสออกข่าวไว้นะคะ อยู่ที่อู้อ่องเมียวมินลาดว่าสั่งเอาตั้งพิษซึกมันไลตี ไอ ซี ซี ในจึงซึกมันในเตเป็นโพมีตั้งพิษย้อนตั้งพิษอันเขาคาแหมก้นเมืองเป็นก่อเป็นกองนะคะอ๋อ ตาเตเอาตั้งพิษไลนั่นก็อยู่ดี เอ็น ยู จี ตึกเฮ็ดสร้างจอมคักตอนเก็บหาข้อมูลศักดิ์ศรีหลักฐานตามมัดโตซึกและศักดิ์ศรีหลักฐานในการอโมคดีในอโมคดี ในอโมตั้งพิษเจอนั่นว่าไหนค่ะเที่ยงลงนึงก็ตาเอาตั้งพิษดี ไอ ซี ซี นั่นโหลเลยเป็นผู้เข้าจุ้ม ไอ ซี ซี ก่อนจังได้เอาตั้งพิษไลในและลองในกอในตึกหาตั้งจอยเทียมโคมมือตั้งนกเมืองหนังหือปอเตจังเอาลองซึกมานเฮ็ดหายเหนือเหนือก้นเมืองต่างลาดในดีในลุมฟ้าว่าไหนค่ะ เลยโฮมมือจอม จุ้มผู้จอบจาจึงลุมฟ้า ไอ ไอ เอ็ม เอ็ม อันคอสีฝ่ายห่มลมจาจึงลุมฟ้าปั่นปูนพรเฮ็ดสร้างเต็มทนแต่เก็บข้อมูลลองซึกมานเฮ็ดให้กูลองลองนั่นนะคะโจกาไปเอาตั้งพิษไลนั่นไหนเตตึกโซนกูเมืองเมืองไว้ว่าอย่าไปให้เลยโฮมเมอร์เฮ็ดสร้างป้ายมักมีจอมตับซึกมานและอย่าไปมักมันซึกมานเป็นลงปองจึงเมืองโฮมตุ่มลาลาว่าไหนคะย้อนว่าเขาใน โดยปุนสุนโตก้อยนะคะว่าอันนี้ก็อยู่ดีฝ่ายหลวงปอจึงพ่อมโฮมเจอจัดค่ะเนาะก็ออกมาลาจึงหนังในเนี่ยค่ะนะเพราะว่าเฮาค่ะมาโดยเงาลายที่ในเมืองคมตุ่มแต่ก็จึงหนังว่าค่ะเนาะมันอำไปนิ่มอำไปเย็นยังตึกหลีปักตาด้วยสิบกว่าอยู่นะคะเฮาและเพราะว่าเฮาค่ะมาถ่อมด้วยแทงอันฝ่ายศูนย์และศูนย์เป็นเขาเปิ้นลานั่นก็เป็นรองที่อันลีแม่ใจค่ะเนาะว่าที่ในเมืองคมตุ่มในเตจางมีมาและเตจางเป็นมาซึกกลางเมืองในนั้นค่ะนะอ๋อค่ะ จังหนังที่อันเฮาค่ะใกล้ๆมาลาดค่ะเนาะว่าเมื่อเหลียวใน อยู่ที่ตั้งฝ่ายหลวงปอจึงพ่อมห่มเจอจัดเนี่ยเปิ้นก็เลยขอดพอดมาเนาะตับซึกอันมีชื่อว่าตับแกดแขก้นเมืองปยกเขาก็เปิ้นเผาอยู่ค่ะเนาะว่าพร้อมโตตันอ่าพร้อมที่เตจางเปิดปังตึกจูของสิซึกมานกูตีปัดปื้นเมืองโฮมตุ้มในนั้นค่ะออค่ะเงาไล่มันเตียสืบเป็นจึงหือมีจึงหือในก็เตเอามาอบลัดแค่ในเป็นพี่น้องค่ะสืบกว่านะคะนางเฮอพี่น้องค่ะที่ฮู้เงาไล่คือตันกูมือวันนั้นก็แค่นต่อเต็กไว้ Subscribe ค่ะเนาะมีลองหลังๆไล่ๆสอนจึงหือในที่เอามาอบลัดใครในปันพี่น้องเฮาค่ะอยู่วันไหนค่ะยินจมกูก็ที่รับถอมปันแห้งค่ะเนาะข้อมูลในก็เลยปึงอีมาที่ห้องการข่าวได้ฟรีดอมมาไหนค่ะย้อนให้พี่น้องค่ะอยู่ลีกินหวานขึ้นเยแม่สูงมังมีเงินค้ำกันกูก็เสกำค่ะอ๋ออ๋อค่ะไม่สูงกูก็ค่ะ